สวัสดีค่ะ ชาวมังกรเนอะ พี่ขออนุญาตนะคะ ชาวบลิสทุกคน อยากให้น้องๆทุกท่านมีสติเนอะ ตราบใด ที่น้องๆยังเกิดเป็นมนุษย์อยู่ อยากให้พึงระลึกว่า คุณมีบุญแล้วที่ได้เกิดไปเป็นมนุษย์ เพราะว่าดีกว่าคุณไปเกิดเป็นสัตว์ หรือเปรตอสุรกายนะคะ การที่เกิดเป็นมนุษย์เนี่ย คุณยังสามารถกลับมาสร้างบุญ ตัดกรรม สามารถไปในภพภูมิที่ดีกว่า เนอะ แต่อย่าลืมว่าน้อง ก็ต้องมีกรรมไม่ดีอยู่ด้วย จึงต้องมาชดใช้ ดังนั้นจึงอยากให้น้องๆเนี่ยเร่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สร้างบุญบารมีกันมากๆนะคะ ดังนั้นมาดูกันว่า ชาวมังกรเนี่ย บาปเคราะห์อะไรที่คุณมีและมีบุญด้านใดมาบ้างนะคะ มาฟังกันเลย อันนี้มาดูไพ่ Bliss by Buddha way และไพ่ทาโร่กันนะคะ ตรงนี้ ไพ่กำลังจะบอกอะไร เท่าที่ดูเรื่องบาปเคราะห์ พี่เห็นเลยว่า ชาวมังกร คุณมีโทสะค่อนข้างเยอะ การเขาเรียกอะไร เห็นว่าตัวเองดีอ่ะเป็นแบบ เป็นประมาณว่าฉันถูก ตัวเองถูก แบบโทสะโมหะเยอะมาก เป็นคนร้อน อารมณ์ปรวนแปร ปรวนแปร นะ โกรธง่าย แต่ก็อาจจะหายเร็วก็อาจจะมีนะ เพราะว่าในส่วนที่ดีของคุณเนี่ย คุณก็มีแบบว่ามีเมตตาด้วยนะ เป็นคนช่วยเหลือคนอื่นอยู่บ้าง ในบุญที่คุณทำมา ดังนั้นเนี่ย ไอ้บาปเคราะห์ที่คุณทำ มันจะเป็นเรื่องของการ อารมณ์อะ เป็นเรื่องอารมณ์เป็นหลักเลย น่าจะเป็นเรื่องโทสะมากนะ ในความรู้สึกพี่ เพราะว่าไพ่บอกว่าคุณเหมือนชีวิตต้องโดดเดี่ยว ไม่ค่อยมีใครจะคบหาจริงใจอะ ประมาณนั้น แล้วก็เจอกับการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ เพราะว่า ตัวเองคุณก็เป็นลมไง คือคุณอารมณ์คุณเปลี่ยนตลอดเวลา เข้าใจป่ะ คุณเป็นคนควบคุมอารมณ์ตัวเองยากอะ ดังนั้นเนี่ย ชีวิตมันเลยขึ้นขึ้นลงลงตลอด แต่บุญคุณก็มีดังนั้นเนี่ย คุณจะมีทางออกที่จะแก้มันได้นะ จริงๆคุณเอาชนะอารมณ์พวกนี้ได้ไม่ยาก ไพ่เดอะฟูก็บอกมาเนี่ย แล้วคุณจะสิ่งดีๆ หรือสิ่งที่คุณเคย โดนทิ้ง โดน สิ่งอะไรนะ เรียกสิ่งเก่าๆที่คุณเคยไม่ได้ เคยหายไปแล้วในชีวิตอะเข้าใจปะ เพราะว่าไอ้ความโกรธโทสะโมโหคุณเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างพัง แต่จริงๆคุณจิตใจดีนะแต่พออารมณ์มันขึ้นปุ๊บ มันระเบิดก่อนไง พอระเบิดแล้วมันอะไรมันบางทีมันเอาคืนไม่ได้นะ ถูกปะ จิตใจคนอื่น สมมุติเราไปทำใจคนอื่นเขาพังปุ๊บเนี่ย เขาพังแล้วเขาไม่สามารถ กลับมาได้นะ บอกเลย ใช่ปะ มันเลย อันเนี้ยโทสะมันน่ากลัวอยู่นะ ดังนั้นถ้าระวังได้แก้ไขได้มันก็จะดี เนาะ เฮ้อ ค่อนข้างเห็นแล้วดูแบบ อยากปล่อยให้ตัวเองต้องปล่อยตัวเอง ปล่อยจิตใจให้มันสงบอ่ะ ต้องทำใจให้นิ่ง ฝึกสมาธิเยอะๆ จริงๆคุณเป็นคนพื้นฐานดี แต่เรื่องอารมณ์เท่านั้นเลย เนาะ เรามาดูไพ่แนะนำกันนะคะ ก็คือ เนาะ ไพ่ก็ขึ้นทำนองเรื่องอารมณ์จริงๆอ่ะ เนี่ย Snow Fruit คือ กำลังบอกว่า ทุกอย่างมันปีทางเป็นไปได้นะ แล้วทุกอย่างมันเกิดมา มันมีข้อดีข้อเสียของมันน่ะ อยากให้คุณแบบ เชื่อมั่นว่า ทุกคนเขามีข้อดีข้อเสีย ทุกคนเกิดในวัฏจักรนั้นมัน ต้องอยู่ร่วมกัน พึ่งพาอาศัย ใจเย็นๆ รับฟังคนอื่น พึ่งพาให้เยอะ พึ่งพาคนอื่นด้วยนะคะ สโนกับฟุตกำลังพูดว่าเนี่ย ยามที่มีหิมะเนี่ย ทำไมผลไม้มันมีเกิดมา มันเพื่อไว้เลี้ยงสัตว์ตัวเล็กๆ เห็นปะ ธรรมชาติมันโคตรสร้างมาเพื่อพึ่งพาอาศัยกัน ดีเยี่ยมมาก เนาะ แล้ว อยากให้น้องๆฝึกจิต คิดให้มันเนี่ย คิดกุศล คิดบวกนั่นแหละ เรื่องใจสำคัญมากเลย อย่าพยาบาท อย่าพยาบาท เนาะ แล้วเราเชื่อในคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า เนาะ แล้วก็เนี่ย ฝึกอารมณ์ตนน่ะ <laughs> เวลาเราจะโกรธหรืออะไรเนี่ย ก็ฝึกลมหายใจเข้าออก พุทโธไปเงี้ย เวลาเราจะโมโหอะไรเงี้ยเนาะ แล้วเราก็จะมีความเมตตากรุณา คือจริงๆคุณมีเมตตากรุณาอยู่แล้ว แต่พอโกรธมันมาก่อนไง เข้าใจปะ ดังนั้นลดความโกรธลง นี่ไง Adapt ก็คือปรับ เปลี่ยนตัวเองเนาะ ถ้าคุณปรับเปลี่ยนตัวเองเนี่ย feel เห็นป่ะคุณเป็นอารมณ์ feel ดำมากเลยอะ เนาะ แล้วก็ เป็นเรื่องของ จิตใจล้วนๆเลยที่แบบว่า ร้อนแรงรุนแรงตลอดนะ อยากให้คุณปลดปล่อยไอ้พลัง ไฟเห็นปะโทสะคือสีแดงเนาะ ไฟ liberation มันแปลว่าปลดปล่อย คือพยายาม อย่าไปคิด ปล่อยมันไป อะไรที่มันเป็นเรื่องไม่ดีต้องปล่อยอ่ะ อย่าไปโกรธนะ แล้วเนี่ยถ้าคุณปรับเปลี่ยนได้ คุณต้องใช้เวลานะพี่รู้ อันเนี้ยความโกรธใช้เวลาพี่ก็เป็นเหมือนกัน ใช้เวลาหน่อย คุณต้องรอหน่อย ก็คืออดทนเนาะ ปรับปรุงตัวเอง แล้วสิ่งดีๆมันจะเกิด เนี่ยแล้วคุณจะได้ของขวัญ ตัวคุณจะเปลี่ยนเป็นของขวัญเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะมีแต่คนรัก เข้าใจปะ เพราะว่าพอคุณเลิกโกรธแล้วคุณเป็นคนเมตตาอยู่แล้ว คุณเป็นคนดีอยู่แล้ว คุณเป็นคนช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว จริงๆ ใช่ไหม พี่มองนะ มังกรมันชอบเป็นสัตว์ใหญ่ที่ช่วยเหลือ และมีแต่โชคลาภความอุดมสมบูรณ์นะ คนที่เกิด มังกรหรือ คุณมะโรงถูกไหมล่ะ ดังนั้นเนี่ยลองไปปรับดูนะคะน้องๆ ฝากกดแชร์และฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ